สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะ มาชมบรรยากาศสวนสตรอเบอรี่นะคะสวนที่เขากำลังเพาะพันธุ์เนาะ เพาะพันธุ์สตรอเบอรี่ เนี่ยเห็นไหมคะ เขากำลังเพาะ นี่มันมีต้นเล็กๆอยู่ มาชมสวนสตรอเบอรี่ งามแต๊ะงามแต๊ะงามว่า ปลูกเป็นขั้นๆนะคะตาม ตามเขาตามไหล่เขา ปลูกลงไปมีปลูกหลายอย่างนะคะแต่นี่เป็นสวนสตรอเบอรี่ วิวสวยมาก ฝนกำลังตกพรำๆ นู่นนะคะ ปลูกเยอะเลยสวนสตรอเบอรี่ เขากำลังเพาะพันธุ์นะคะเพื่อนๆนี่ เพาะพันธุ์เป็นต้นเล็กๆเล็กๆเนาะนี่ มีใบตองรองด้วย พาชมสวนสตรอเบอรี่นะคะ แวะที่ บ้านดงสามหมื่นนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่การติดตามนะคะขอบคุณเจ้าของสวนนะคะแวะมาชมสวยงามมากโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า